สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาให้เคล็ดลับในการดูแลสุขภาพนะคะ ว่าทำไมเราต้องดูแลสุขภาพตัวเอง ใครบ้างที่ ตอนนี้กำลังเป็นมะเร็งไทรอยด์ใครบ้างที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษ ใครที่ชอบปวดกระดูก เป็นเบาหวานความดัน หรือแม้กระทั่ง นอนไม่หลับ นอนหลับยากเป็นไมเกรนกำลังมีสภาวะโรคซึมเศร้าหรือโรคเครียดในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนาะทุกคน จนทำให้ทุกคนอ่ะคิดมาก คิดไปไกล คิดไปเอง
ขับรถไปเลยไม่รู้อ่ะ
ไหน
มันอย่างเงี้ย
ทำไม
ไปดูดิ
อะไรอีก สวัสดีจ้าพี่น้อง งานเข่า <laughs> ขอบคุณน่ารักนะ ขอบคุณที่ทำให้เราหายจากอาการนี้ พี่น้องสวัสดีค่ะ ในวันนี้ฝนตกอีกแล้วนะทุกคนนะ ก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ทุกคนไม่ว่าใครเห็นคลิปนี้ หากคุณเป็นคนหนึ่งนะ ที่อยากมีรายได้ อยากดึงดูดเงินจากอาชีพออนไลน์ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้อ่ะ จะไปทำอาชีพอะไรแล้ว อายุก็เยอะแล้ว อะไรประมาณนี้หรือเลี้ยงลูกอยู่บ้านนะคะ เลี้ยงลูกอยู่บ้านทำงานประจำเงินอาจจะไม่พอใช้ อยากให้ทุกคนเปิดใจ สิ้นเดือนเนี้ย ให้คุณเปิดใจมาทำกับครูพินิจลองดูค่ะ แล้วทุกคนจะมีรายได้เยอะขึ้นแน่นอน อย่าไปสนใจใครเลย ถ้าวันนี้คุณอยากมีตังค์เยอะๆ อย่าไปกลัว อย่าน้อยใจที่ครูบาอาจารย์อะเตือนบางสิ่งบางอย่างนะ เพราะครูเนี่ย ก็เป็นคนคนหนึ่งที่ไปเรียนรู้กับครูบาอาจารย์มาหลายท่าน อะไรที่ครูทำผิดครูก็โดนเหมือนกัน ครูก็โดนครูบาอาจารย์เปลี่ยนความคิดของเราใหม่ จนมาหลอมรวมเป็นตัวเราในทุกวันนี้ วันนี้ถ้าคุณอยากเป็นคนดีที่แท้จริงอ่ะ เป็นนักธุรกิจ เป็น dealer เป็นแม่ทีม เป็น CEO อ่ะ คุณต้องมีความคิดที่ไม่เหมือนคนที่เขาไม่มีความฝันอ่ะ แล้วเขาต้องลงมือทำ ลงมือทำเยอะด้วย โดยที่ไม่มีข้อแม้ใดๆในการโพสต์ขายของ ในการทำคลิปทำคอนเทนต์เลย ทุกเป้าหมายที่เขาอธิษฐานจิตขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณต้องเชื่อเท่านั้นว่าคุณจะทำได้ มันถึงจะได้ค่ะ